สวัสดีค่ะ หมอแดงแพทย์แผนไทยค่ะ วันนี้อยากจะมาตอบคำถามที่มีคนถามแดงเข้ามาในช่อง YouTube นะคะว่าหมอแดงครับ ถ้าเกิดเราต้องทำงานเลิกดึก แล้วก็ต้องนอนดึก อันนี้เป็นข้อจำกัดในชีวิตเลย แล้วก็ต้องตื่นเช้าเนี่ย เราจะมีวิธีการดูแลตัวเองยังไงครับนะคะ ก็เลยอยากที่จะนำมาตอบในช่องทางนี้นะคะ เผื่อที่จะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนที่อาจจะต้องทำงานเป็นกะนะคะ กลางคืนไม่ได้นอนกลางคืนเป็นเวลาทำงานด้วยซ้ำ แล้วก็ต้องมานอนตอนกลางวันเนี่ย เราจะมีวิธีการดูแลตัวเองยังไงนะคะแดงก็อยากจะเริ่มแบบนี้ค่ะว่ามนุษย์เราเนี่ยดำเนินชีวิตตามนาฬิกาชีวิตนะคะ ก็คือเราตื่นมาพร้อมกับแสงแดด แสงแดดปลุกเราให้ตื่นนะคะ ขึ้นมาทำงานกินข้าวใช้ชีวิตไป แล้วพอพระอาทิตย์ตกเราก็จะค่อยๆคูลดาวน์ระบบในร่างกายคูลดาวน์พร้อมที่จะพักผ่อน พักผ่อนให้ร่างกายได้ชาร์จนะคะ ฟื้นฟูตัวเองเพื่อที่จะกลับมามีพลังแล้วก็ตื่นมาทำงานอีกทีในตอนเช้านะคะ คราวนี้คนที่ไม่ได้นอนในตอนกลางคืนเนี่ยเราจะต้องรู้ไว้ก่อนอย่างหนึ่งเลยว่าระบบไฟในร่างกายของเราเนี่ยมันอาจจะมีการระส่ำระสายมากกว่าคนอื่นเขา คือพอร่างกายไม่ได้พักในตอนกลางคืนเนี่ยอย่างแรกเลยไฟอุ่นกายจะระส่ำระสายนะคะ แล้วมันจะไปกระเทือนกับไฟย่อย สุดท้ายมันจะไปกระทบกับไฟที่เผาให้แก่ชรา อย่างที่แดงเคยพูดไปเรื่องของไฟสี่กองในร่างกายนะคะ ทำให้หนึ่งเลยค่ะ ร่างกายของเราอาจจะร้อนกว่าคนอื่นเขานะคะ ตับร้อน ทำให้ระบบย่อยอาจจะไม่ค่อยดี หนุ่มๆสาวๆเนี่ยค่ะไม่เป็นไรหรอกในระยะแรกนะคะ แต่ว่าพออายุมากขึ้นเนี่ย เราจะเริ่มรู้ตัวเลยว่าร่างกายของเรามันภูมิคุ้มกันมันเริ่มตก บางทีเราจะป่วยง่ายกว่าคนอื่น แล้วก็อาจจะมีความแก่มาเยือนเร็วขึ้นนั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการกระทบไปเรื่อยๆเลยของตั้งแต่ไฟอุ่นกาย ไฟระส่ำระสาย ไฟ ย่อย แล้วก็ไฟที่เผาให้แก่ชรา อันนี้เป็นเรื่องที่เราต้องรู้ค่ะ คราวนี้ถ้าเรามีข้อจำกัดในชีวิตว่า เฮ้ย งานเราต้องทำ มันเป็นงานของเราจะให้เราลาออกเหรอ อย่างเงี้ยก็ไม่ใช่นะคะ ในเมื่อเรามีข้อจำกัดแบบนี้ เราต้องดูแลตัวเองให้มากกว่าคนอื่นค่ะ ก็คือดูแลระบบไฟนั่นเองค่ะ หนึ่งเลยนะคะ ที่แดงอยากให้คนที่ต้องทำงานกลางคืน หรือว่าไม่ได้นอนตอนกลางคืนเนี่ยดูแลก็คือ อาหาร อากาศ อารมณ์ สามอย่างนี้จะทำให้ไฟในร่างกายของเรามันร้อนขึ้นค่ะหนึ่งเลยอาหารเราต้องอย่าเพิ่มความร้อนเข้าไปในร่างกาย คนที่ต้องนอนดึกนะคะ อาหารที่รสจัดจ้านมากๆ เราต้องเพลานะคะ แดงขอยกตัวอย่างค่ะ คนแถวบ้านแดง แถวบ้านแดงจะเป็นรอบล้อมไปด้วยโรงงานนะคะ สาวโรงงานหรือว่าหนุ่มโรงงานก็แล้วแต่เนี่ยจะมี โอ ที ค่ะ เราก็จะต้องทำงานตอนกลางคืน จะมีกะกลางคืน ซึ่งหลายๆคนที่มาซื้อยาที่ร้านแดงเนี่ย อาการต่างๆที่มาเป็นอาการความร้อนหมดเลยค่ะ ไมเกรน อาหารไม่ย่อย มีอาการไม่ค่อยสบายท้องตาแดงร้อนตาผู้หญิงนะคะ จะมีอาการเกี่ยวกับกระเพาะปัสสาวะ แล้วก็ระบบประจำเดือน ทุกอย่างเกิดมาจากไฟในร่างกายของเขาระส่ำค่ะ ไฟร้อนเกินไป แล้ว แดงคิดว่าส่วนใหญ่เลยนะคะ น่าจะเป็นคนอีสาน ซึ่งก็จะชอบกินรสจัดค่ะ คือรสจัดเนี่ยไม่ไม่ได้ห้ามว่าไม่ให้กินนะคะ แต่ว่าจัดตลอดเวลาจัดทุกวัน แล้วพริกเยอะๆ เปรี้ยวเยอะๆ ปรุงรสเยอะๆ เค็มเยอะๆ อย่างเงี้ย อันเนี้ยถ้าเราต้องนอนดึกทำงานเป็นกะไม่ควรค่ะ เราต้องเบานะคะ แล้วก็อย่างนึงก็คืออาหารที่ทำให้เราร้อนในค่ะ ผลไม้ที่หวานมากๆนะคะ ของทอด ของมัน ของผัดเยอะๆ เนื้อสัตว์ที่ย่อยยาก ต้องใช้ไฟย่อยเยอะๆในการย่อย พวกเนี้ยเราต้องรู้จักตัวเองว่าเฮ้ยเรานอนดึก เราต้องอย่าเพิ่มตรงเนี้ยเข้าไปในร่างกายเรามากเกินไป อีกอย่างก็คือเหล้าเบียร์แอลกอฮอล์ด้วยนะคะ พวกนี้ก็ยิ่งทำให้ร่างกายร้อนเข้าไปใหญ่เลยนะคะ คนที่ออกกะมาแล้วหรือนอนดึกแล้ว แล้วก็ไปสังสรรค์ต่อ แล้วก็มีการกินพวกนี้เข้าไปเนี่ย ก็เท่ากับคุณทำร้ายตัวเองนะคะ ยิ่งทำให้ร่างกายร้อน ทำให้ร่างกายเสื่อมวัยเข้าไปอีก เพราะฉะนั้นในกลุ่มนี้ก็ต้องกินอย่างมีสติเช่นเดียวกันค่ะ สองก็คืออาหารในรูปธาตุน้ำค่ะ เราต้องพยายามเติมน้ำเข้าไปในร่างกายของเราให้มากกว่าคนที่เขาทำงานในช่วงกลางวันนะคะ เพราะเรามีโอกาสที่จะมีความร้อนสูงกว่าคนอื่นเขา จิบน้ำเรื่อยๆค่ะ มีอีกตัวอย่างหนึ่งเลยก็คือคนที่ทำงานในช่วงกลางคืนเนี่ย ทำงานโรงงานเนี่ยค่ะ เขาจะเร่งงาน เพราะฉะนั้นเขาจะไม่อยากดื่มน้ำ กินน้ำก็ต้องไปฉี่ เพราะฉะนั้นก็คือไม่กินน้ำเลยก็แล้วกัน คือซ้ำเติมตัวเองก๊อกสองเลยค่ะ คือหนึ่งไม่ค่อยดื่มน้ำก็ทำให้ร่างกายยิ่งแห้ง อั้นฉี่อีก อั้นฉี่อีกก็กระเพาะปัสสาวะอักเสบ ระบบระบายของเสียออกไม่ดี ไตทำงานหนัก ตับไม่ได้นอนก็ตับก็ร้อนอยู่แล้ว ไตก็ร้อนเข้าไปอีก คือเพิ่มเติมตัวเองเข้าไปใหญ่ แล้วผู้หญิงนะคะ โดยเฉพาะสาวโรงงานผู้หญิงเนี่ยที่ต้องทำงานช่วงกลางคืนเนี่ย หลังๆมานะคะ พอเก็บสะสมนานๆเนี่ย ระบบประจำเดือนก็จะไม่ดีค่ะ มาบ่อยๆเลยคือประจำเดือนมาน้อย สีดำคล้ำ เป็นลิ่มเป็นก้อน ประจำเดือนไม่ออก กินยาคุมแล้วก็ไม่ออกนะคะ พวกนี้ก็จะต้องมารักษาโรคประจำเดือนอีก ซึ่งมันมาจากอะไร มันมาจากการที่เราอยู่กับข้อจำกัดของตัวเองในเรื่องของการนอน การกินตรงนี้ได้อย่างไม่ถูกต้องนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นขอให้ปรับค่ะ เริ่มก่อนเลยในเรื่องของอาหาร อาหารแล้วก็น้ำนะคะ สองและ สามก็คือเรื่องของอากาศค่ะ ก็คือเรื่องของอุณหภูมินั่นเองนะคะ เราต้องพยายามรักษาอุณหภูมิร่างกายของเราให้เป็นปกติค่ะ อย่าไปอยู่ในห้องแอร์แบบเย็นก็เย็นจนเกินไปนะคะ บางคนเนี่ยไม่ได้ทำงานโรงงานนะคะ ทำงานอยู่ในห้องแอร์อยู่ในแลบนะคะ ทำงานในโรงพยาบาลอย่างเงี้ยค่ะ ต้องเข้ากะแล้วว่าหนาวหนาวมากๆ แบบนี้ก็ยิ่งทำให้ไฟในร่างกายของเรามันไม่สมดุล หรืออีกอย่างนึงก็คือร้อนค่ะ อยู่ในที่ที่อากาศไม่ค่อยถ่ายเท แบบนี้ก็ทำให้ไฟกำเริบได้เช่นเดียวกันนะคะ สองเรื่องแล้ว สามก็คือเรื่องของอารมณ์ค่ะ คนที่ทำงานกลางคืนต้องระมัดระวังเรื่องอารมณ์ให้มากขึ้นนะคะ เพราะว่าอารมณ์โกรธ อารมณ์กลัว อารมณ์วิตกกังวลจะยิ่งทำให้ไฟในร่างกายของเราระส่ำขึ้นไปใหญ่เลยค่ะ ยิ่งร้อนกล้ามเนื้อยิ่งหดเกร็งก็จะทำให้ร่างกายทำงานได้ไม่ค่อยดีนั่นเอง นอกเหนือจากเรื่องของอาหารอากาศแล้วก็อารมณ์แล้วนะคะ เราก็ต้องเน้นในเรื่องของการขับเคลื่อนค่ะ ทำให้เลือดของเราขับเคลื่อนได้ดี คนที่ ร่างกายร้อนก็มีแนวโน้มที่ไฟจะเผาให้น้ำแห้ง นอกจากการเติมน้ำแล้วก็ต้องคอยพยายามขับเคลื่อน เพื่อให้ร่างกายเกิดแรงดัน เลือดไหลเวียนได้ดีด้วยเลือดไม่หนืด เลือดไม่แห้งนั่นเองนะคะ ออกกำลังกายค่ะ สุดท้ายก็คือเรื่องของการนำออกค่ะ มีสี่ทางห้าทางของผู้หญิงนะคะ หนึ่งก็คืออุจจาระอย่าให้ท้องผูก สอง ปัสสาวะนะคะ อย่าอั้นปัสสาวะนะคะ ปวดฉี่ไปฉี่ทันที สาม เรื่องของการหายใจค่ะเราก็สูดหายใจลึกๆ มีการนั่งสมาธิผ่อนคลาย เวลาวันไหนที่เราร้อนมากๆนะคะ หายใจแบบหายใจเข้าลึกๆ แล้วหายใจออกทางปากแรงๆ ยาวๆ ก็ได้เหมือนกัน ทำแบบนี้หลายๆรอบค่ะ ก็จะเป็นการนำลมที่ร้อนๆในร่างกายของเราเนี่ยออกมา เป็นการระบายผ่อนคลายความเครียดในร่างกายได้ดีเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็เหงื่อก็คือการออกกำลังกายนั่นเองนะคะ แล้วก็สุดท้ายเป็นเรื่องของประจำเดือนก็ดูแลในเรื่องนี้ให้ดีของผู้หญิงนะคะ ต่างๆเหล่านี้แหละค่ะที่จะช่วยเราได้ค่ะ คนที่ไม่ได้นอนกลางคืนสรุปอีกทีนะคะ ไม่ได้นอนตอนกลางคืนต้องทำงานนะคะ ทำงานเป็นกะหรือกระทั่งว่าต้องนอนดึก เป็นข้อจำกัดของชีวิตของเรา ไม่ต้องกังวลไปค่ะ เราก็แค่มาทำให้ระบบไฟในร่างกายของเรามันกลับสู่สมดุล ด้วยการดูแลในเรื่องอื่นๆให้ดีกว่าคนอื่นนะคะ เพียงเราอยู่กับข้อจำกัดของเราให้เป็นค่ะ ไม่ว่าเราจะทำงานอะไรเราก็สามารถที่จะรักษาสุขภาพของเราให้แข็งแรงได้ ลองนำไปปรับใช้กันดูนะคะ แล้วเดี๋ยวครั้งต่อไปจะมีคำถามอะไรอีกที่แดงจะนำมาตอบก็อย่าลืมติดตามกันนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ หมอแดงแพทย์แผนไทย สวัสดีค่ะ